0
ขอให้สัญญานะ
ชนะ SGP ไป เปิดลุกแล้ว เอ้า
จับแบบนิ่มนวลเลยฮะ
เฮ้ย
เกม
ไปขำไป
พี่ปองจะกลับแล้วบอกพี่ปองถอดเยี่ยมก่อนนะ
ทำไม
6 ถึง8
อ๋อ ขอบคุณมาก
ยา
อ่า
ที่กระโดดแทงมาข้างหน้าสวยฮะแล้วเกิดมาลูกนี้ไปเองฮะ
โอ้
แล้วปาดเข้ามาขวา แล้วมีใครไหม โดนดักลุมไว้ฮะแล้วลองยิงฮะ
ข้ามคานออกไป
เพื่อนสลับเพื่อนขยับเลยฮะเพื่อนไม่ขยับฮะส่งไม่ได้ฮะนั่น แล้วอีกทีนึงขึ้นมาถึงหน้าประตูแล้ว เร็วเร็วเร็วเรียบร้อยไหม
ไม่ ออกข้างไปนิดเดียวเข้าข้างประตู
ไม่ เข้าข้างเลย แล้วเอาบอลลงสวย ไปเองฮะใช้ความคล่องตัวแล้ว ป่ามาทางขวาแล้วเรียบร้อยโอ้ย ไปกระเด้งคานฝั่งนู้นเลยฮะ มีโดนขากันเล็กน้อยนะขอโทษขอโทษจ้า แล้วไปถึงหน้าประตูคนเดียวแล้วลองยิง
โอ้
โอ้
ติดเซฟ
เฮ้ย
พี่บุฟฟอนนะ
แบบนี้พี่ฟุตบอลแมน
วีอาร์พยายามจะเดินเทสนะ แล้ววีอาร์ตัดได้ทีนึงแล้วได้ลูกสั้นกลับมาก็ยิงด้วยซ้ายฮะประตูปัด ตะคุบไว้ได้ฮะ ช่วยออกลูกนี้ โดนลุมอยู่นะมองหาเพื่อนแล้วแทงช่องลูกนี้สวยหลุดเลยแล้วโอ้โห แล้วยังไงฮะ โอ้โห
เจ็บ
ใช่ไหม มีไหมฮะบาดเจ็บมีไหมฮะ
จุดโทษไหมครับโอ้ดู
เอา
VAR อยู่อ้าวจุดโทษ
โอ้โห เอา
จุดโทษครับจุดโทษ
จุดโทษครับขอโทษครับจุดโทษนะ
ขอโทษครับขอโทษครับเข้าใจกรรมการผิดครับขอโทษครับ ลูกนี้
แล้วเรียบร้อยโอ้ย
โอ้ย ลูกนี้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ในเว็บเด้งแล้วนะฮะเนี่ยในสนามไม่เด้งฮะ
มองแล้ว ปั่นลูกนี้ข้ามครับ แล้วก็หมดเว้ลาการแข่งขันนะ
โอ
เอาไปฮะ0-0
เสมอ 0-0